ให้อภัยเขานะคะพวกนี้เป็นเรื่องของการให้ทั้งสิ้นทำตัวให้เรียบง่ายนะคะอย่าเป็นคนยุ่งยากนะติดพื้นติดดินเนี่ยเรียบง่ายไม่ต้องกลัวตายคุณไม่ได้ตายครั้งแรกครั้งสุดท้ายคุณเอ้ยคุณตายนับครั้งไม่ถ้วนแล้วอเนกชาติแล้วนะคะเชื่อกฎแห่งกรรม5ข้อนี้นะคะสามารถลดประชากรของเจอรี่โดยเฉพาะพวกตัวดำๆพวกตัวดำๆตัวใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยนะคะลดออกไปก่อนฉะนั้น5ข้อนี้ดิฉันพูดไว้แล้วในหนังสือ2เล่ม คือคู่มือชีวิตภาคศีลธรรมและภาคกฎแห่งกรรมดูแล้วมันหนามากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของดีเรื่องชั่วนะคะเรื่องของดีกับชั่วเนี่ยมันมี area ที่เขาเรียก gray area เนี่ยนะมีช่วงพื้นที่ของสีเทาเนี่ยนะเยอะมากเลยที่จำเป็นจะต้องพูดจะกินเจดีหรือกินชอดีกินอะไรไอ้พวกนี้นะโกหกดีไหมแต่ถ้าไม่โกหกฉันก็ไม่ได้ไอ้นู้นนะคอร์รัปชันได้อะไรต่อโอ้ยพวกนี้ gray area เนี่ยนะเยอะมากเลยที่จำเป็นจะต้องพูดแล้วดิฉันเนี่ยพยายามเล่านิทานอันนี้ไว้เพื่อต้องการให้คุณพ่อแม่ทั้งหลายนะคะสร้างความสัมพันธ์กับลูก นะคะสร้างความสัมพันธ์กับลูกเนี่ยโดยการเอานิทานพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการคุยเรื่องลึกซึ้งขึ้นไปอะไรดีอะไรชั่วคุณต้องพยายามเนี่ยนะให้เขาก่อนที่ไอ้เครื่องนี้จะแย่งลูกคุณไปเข้าใจไหม พวกเทคโนโลยีพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะถ้าเขาแย่งลูกคุณไปแล้วคุณสูญเสียเขาละ นี่คุณขนาดดิฉันลูก3คนนะคะรู้ทั้งรู้นะเล่านิทานเนี่ยพวกนี้เนี่ยนิทานเล่าให้ลูกฟังใช่ไหมแต่มาถึงจุดหนึ่ง เขาไม่ใช่แค่ลูกของเรา เขาลูกของสังคมเขาลูกของเทคโนโลยีเขาลูกของอารยธรรมนี้ทั้งหมดเขาลูกของเครื่องนี้ลูกอะไรแต่อะไรฉะนั้นไม่ใช่ง่าย มันไม่ใช่ง่ายคุณจะต้องรีบแยกฉะนั้นหนังสือ2เล่มนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยต้องการให้คุณเนี่ยนะ นั่งคุยกับลูกโดยเอานิทานพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้น สร้างรากแก้วของชีวิตให้กับเขาก่อนรีบสร้างรากแก้วให้กับเขารากแก้วของชีวิตเนี่ยก็คือว่าถ้าเขามีรากเนี่ยลึกแล้วเขาจะไม่ล้มทางอารมณ์เข้าใจไหมเด็กๆที่เขาไม่มีรากแก้วเนี่ยนะแป๊บเดียวเนี่ยเขาล้มเลย ไอ้พวกนี้มันไม่มีรากพวกเทคโนโลยีมันไม่มีรากเข้าใจไหมมันรากฝอยทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยมันไม่มีรากแก้วของชีวิตรากแก้วของชีวิตก็คือความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ให้รากแก้วของชีวิตนะคะฉะนั้นถ้าคุณรักลูกจริงๆคุณต้องพยายามให้รากแก้วเขา นี่หนังสือสองเล่มนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะช่วยให้เขาเนี่ยลดประชากรของเจอรี่นะคะโดยเฉพาะพวกดำๆเนี่ยออกไปก่อนคุณจะต้องคุยกับตัวเองก่อนเนี่ยไอ้เรื่องลาภยศสรรเสริญหัวโขนในพวกนี้คุณจะต้องตีให้มันแตกก่อนในสองเล่มนี้ก็คือ5ข้อนี้ นะคะคุยกันเองโตๆกันแล้วดิฉันไม่ใช่พระคุณดิฉันไม่มานั่งเทศน์ต้องทำเป็นคนดีดิฉันเป็นใครคุณไม่มาฟังดิฉันหรอกต้องสอนให้คุณทำความดีไม่สอนละนะคะคุณไปสอนตัวเองสิ่งที่ดิฉันสอนก็คือขั้นตอนต่อไป หลังจากที่คุณเนี่ยนะลดประชากรของเจอรี่เนี่ยนะตีพวกลาภยศสรรเสริญความรู้ทางโลกเจอรี่ทุกอย่างเนี่ยนะพอมันน้อยลงแล้ว แม้น้อยลงนะคุณก็ยังโกรธฟึดฟัดฟึดฟัดหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยลูกกลับบ้านผิดเวลาลูกอะไรไม่ได้ดังใจคุณก็เป็นห่วงวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความดีความชั่วแล้ว แม้คุณเป็นคนดีแสนดี คุณก็ยังกลุ้มใจใช่ไหมแล้วยุคนี้นะยิ่งคุณเนี่ยนะเป็นคนดีของสังคมเนี่ยนะคนก็ยังหมั่นไส้คุณได้จริงไหม จริงโอ้จริงโอ้สุดเลยใช่ไหมจริงค่ะใช่ไหมเพราะมันจริงอ่ะมันจริงคนหมั่นไส้คุณได้ฉะนั้นตรงนี้แหละคุณจึงต้องมาให้ความสนใจเนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสติปัฏฐานคือเรื่องวิปัสสนาเข้าใจไหมวิปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะให้คุณเนี่ยนะเอาเจอรี่ที่เหลือออกให้หมด เอาเจอรี่ที่เหลือออกให้หมดเพื่อคุณจะได้ตัวนี้ตัวใจของคุณซึ่งเป็นตัวจริงจะได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง เข้าใจนะคะฉะนั้นเนี่ยจะมี2ขั้นตอนซึ่งของ2ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็คือขั้นตอนของการรักษาศีลอะไร5ข้อตรงนี้กับขั้นตอนของการฝึกกินยาแก้ทุกข์จะต้องทำพร้อมกัน ไม่ใช่โอ้ฉันต้องศีลบริสุทธิ์ก่อนแล้วค่อยมาวิปัสสนา no way คุณทำไม่มีทางได้เลย ไม่มีทางได้เลย ก็การสอนเรื่องศีลเนี่ยเราสอนในเมืองไทยเนี่ยเป็นพันปีทั้งโลกนะสอนมันเป็นหลายพันปีแล้วแล้วโลกนี้มันดีขึ้นไหม มันยิ่งเลวลงอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยพระในเมืองไทยรับศีลเนี่ยเรารับศีลมาตั้งเท่าไหร่จนเดี๋ยวนี้พระซึ่งเป็นผู้ให้ศีลเนี่ยนะโหอะไรวะเห็นแล้วตกใจเลยใช่ไหมตกใจอุ้ยภาพสุดท้ายที่ดิฉันเห็นเนี่ยนะตกใจเลยนี่ในตลาดและท่ามกลางคนน่ะใส่ผ้าเหลืองแท้ๆเลยอีกมือนึงนั้นลากผู้หญิงลากไปเดินไปด้วยกัน My God โอ้ย My God โอเคอันนั้นเรื่องของพระนะคะปัญหาของพระ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคะ ถ้าคุณเนี่ยนะเป็นคนดีแล้วแต่ยังมีปัญหาชีวิตอยู่ตรงนี้คุณจะต้องมาฝึกเรื่อง สติปัฏฐานก็คือมากินยาแก้ทุกข์ของพระพุทธเจ้าซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลจากการที่ท่านเนี่ยนะสามารถออกจากคุก เล็กพวกนี้ได้เกิดสภาวะหลุดพ้นท่านจึงรู้จักวิธีการที่ลัดที่สุด เลยว่าจะทำยังไงที่จะช่วยคนเนี่ยนะหลุดพ้นจากพวกคุกเล็กพวกนี้คุกเล็กพวกนี้ที่เป็นสาเหตุให้คุณคิดมากฟุ้งซ่านสติแตก นะคะท่านก็เลยบอกว่าอ่ะนะ5ข้อนี้ทำไปแล้วก็มาฝึก กินยาแก้ทุกข์ยาแก้ทุกข์ขนานที่เรียกว่าสติปัฏฐาน4หรือพาตัวใจกลับบ้าน เข้าใจนะคะฉะนั้นลักษณะของการติดคุกเนี่ยก็คือว่าตัวใจพวกนี้เนี่ยหลงทางเห็นไหมคะหลงทางเนี่ยนะอยู่ในป่าดงดิบที่หลากสี ที่หลากสีฉะนั้นในการหลงทางตรงนี้เนี่ยสีดำเนี่ยนะเข้าใจง่ายมากไม่มีใครชอบต้องการอิสระจากไอ้ตัวดำเจอรี่ดำแต่พอมันหลงทางหรือติดคุกสีชมพูติดคุกสีขาวติดคุกใสโอ้โหตรงนี้คุกลึกล่ะ คุกพวกนี้ลึกกว่าซึ่งถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเนี่ยนะมาเปิดเผยอย่างนี้คุณก็ไม่เข้าใจถึงไปพูดกันโอ้ยเธอไปเถอะนะฉันไม่ได้อกหักสามีฉันดีจะตายเห็นบ้านฉันมาใหญ่โตเบ้อเริ่มเลยฉันน่ะสำลักความ อะไรความสุขใช่ไหมฉะนั้นไอ้สำลักความสุขเนี่ยเขากำลังพูดถึงไอ้พวกนี้ พูดถึงพวกนี้ ซึ่งเขายังไม่มีปัญญายังไม่รู้เลยคือไม่รู้ที่น่าสงสารคือไม่รู้ว่าตัวเองกำลังติดคุกเล็กของชีวิตนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณเห็นไหมว่านี่เป็นจิตวิทยาที่ง่ายมากเลยคุณไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลหมดเงิน10 ล้านไปเอาปริญญาจิตวิทยามา แค่นี้เองเนี่ยคุณสามารถที่จะมองคนเนี่ยได้ง่ายขึ้น ใครก็ตามเนี่ยมาถึงก็นั่งจ้องป๊อกนะร้องไห้โอ้ยอะไรต่ออะไรน่ะเจอรี่อะไรดำใช่ไหมถ้าใครบอกอุ้ยจะเห็นไหมกระเป๋าฉันเนี่ยโอ้โหนี่ลดราคาแล้วนะลดเล็กมี100,000อ่ะไม่งั้นตั้ง200,000นะรู้ป่ะฉันรีบคว้าเลย100,000บ้าแสน นะเนี่ยหรือจบด็อกเตอร์หรืออะไรต่ออะไรต้องพุทธวจนะอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคุณอ่านได้แบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะ คนที่ฝึกวิปัสสนาเนี่ยนะจะเริ่มพูดน้อย จะเริ่มนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้เริ่มพูดน้อยก็ได้แต่จะเริ่มต้นที่จะพูดน้อยลง นะคะ โอเคฉะนั้น ทุกข์เหล่านั้นเนี่ยก็คือ ลักษณะที่เราเนี่ยกำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบนะคะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยพยายามเนี่ยบอกกับเราว่าเราจะต้องเอาตัวสติตัวนี้มาปักที่ฐาน สติเห็นไหมสติลอยสไตล์ลอยมากเลยเราไม่เข้าใจหรอกเธอต้องมีสตินะเนี่ยขาดสติอีกแล้วสติสตังหายไปไหนเราพูดจังเลยเราพูดจังเลยแต่อะไรเนี่ยเราไม่รู้ ฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยพูดสภาวะให้คุณรู้ว่าสติตัวนั้นคือธาตุรู้มันเกี่ยวข้องกับธาตุรู้คือตัวใจของเรานะคะตัวนี้คือตัวสติที่หลงทางฉะนั้นคุณจะต้องพามันกลับบ้านคือฐานของสติโดยการใช้ตาใจตรงเบ้าตาตรงนี้มองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึกส่วนกายทำเช่นนี้นี่คือฐานของสติเนี่ยเอาสติปักฐานก็คือพาตัวใจที่หลงทาง กลับมาสู่บ้านที่ปลอดภัยฉะนั้นถ้าคุณทำตรงนี้ได้คุณจะรู้สึกปลอดภัย คุณจะรู้สึกว่าทุกข์ของคุณเนี่ยน้อยลง ก็ใช่ไหมแต่คุณต้องทำไม่ใช่ฟังให้เข้าใจได้แต่ทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณไม่ทำมันก็เหมือนกับวันนี้คุณหัดขับรถเนี่ยใช่ไหมขับรถกับดิฉันแต่ถ้าคุณเนี่ยกลับไปบ้านแล้วคุณก็ไม่ขับก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังกลับบ้านไม่ได้คุณก็ยังหลงทางต่อนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในนี้ <laughs> อยู่ในนี้ <laughs> นะ ฉันไม่เห็นทุกข์เลยฉันไม่ต้องทำก็ได้นะวันนี้ไม่ต้องทำแต่ถ้าพอถึงวันหนึ่งนะที่ทุกอย่างล้มแล้วนี่แหละนะไม่รู้นะมันจะเกิดเมื่อไหร่อะแต่ว่าดูลักษณะของสังคมตอนนี้เนี่ยยุโรปเนี่ยนะเป็นไฟแหละ ยุโรปอะใช่ไหม ซีเรียใช่ไหมผู้ลี้ภัยชาวซีเรียโอ้ยเต็มไปหมดแล้วไม่ว่าจะอันตรายไงไอ้ Eurotunnel อะ ไอ้อุโมงค์อันนั้นน่ะที่ข้ามจากคาเลเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยไปอังกฤษอ่ะโอ้ที่จริงอันตรายมากเลยนะก็ยังเนี่ยหนีอุตส่าห์หนีเข้าไปที่จะเดินไปถึงเกาะอังกฤษเนี่ยให้ได้เลยเต็มไปหมดเลยนะคะเยอรมันก็รับเนี่ยนะร่วมล้านเนี่ยลูกศิษย์พี่กุลเพิ่งเขียนมาเนี่ยบอกว่าโหอาจารย์ไม่ใช่800,000เหมือนที่เขาบอกนะมันเป็นล้านแล้วแล้วคนเยอรมันตอนนี้เขาก็ไม่พอใจอย่างมากเหมือนกับชาวอังกฤษที่เขาไม่พอใจอย่างมากเหมือนกับเราอะ ถ้าบ้านเมืองนี้บ้านเมืองไทยนะเต็มไปด้วยพม่าเต็มไปด้วยใช่ไหมกะเหรี่ยงอะไรพวกนี้แล้วก็มาแย่งงานเราอะใช่ไหมเราจะพอใจไหมมันยังไงเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยฉะนั้นตอนนี้โอ้โหถ้าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยนะไม่จบไม่สิ้นแล้วพวกเขากลับไปบ้านนั้นคุณเอ้ยตอนนี้ทะเลเพลิง ต้องดูกันต่อไปเนี่ยพูดตรงนี้เพื่อให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตอย่าประมาทอย่าคิดว่าฉันหาเงินเป็นแล้วโวยบ้านใหญ่โตแล้วโอเคแล้วอะไรต่ออะไรมันไม่มีอะไรโอเคหรอกคุณทุกอย่างมันอนิจจังทั้งสิ้นก็ใช่ไหมวันดีคืนดีคุณมาอุ้ยตายแล้วอะไรเรื่องซึ่งตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตก็พูดกันในสงครามโลกครั้งที่3อะไรแต่ไม่ใช่ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยนะตกใจ คือยังไงก็ตามเราเนี่ยนะตายทั้งนั้นแหละตายยากตายเย็นตายช้าตายเร็วตายอย่างทุรนทุรายตายมันตายทั้งนั้นน่ะแต่จะทำยังไงที่จะให้คุณน่ะอยู่ก็เป็นสุขตายก็เป็นสุข อยู่อย่างสงบตายอย่างสงบตายแล้วก็ยังสงบไปมีทางไปได้ไม่ต้องมุดกลับมาอย่างเงี้ยนี่มันมีทางอยู่เข้าใจไหมนะคะฉะนั้นตรงนี้แหละคือทางออกที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เรามานะคะฉะนั้นนี่คือแมวตัวใจของคุณถ้าคุณพาแมวตัวใจเนี่ยนะกลับบ้านได้กลับบ้านปิดประตูใส่หน้าเจ้าเจอรี่นะคะปิดประตูเลย เพราะเจอรี่พวกนี้เนี่ยก็คือตัวแทนของปัญหาชีวิตทั้งสิ้น ตัวแทนของปัญหาชีวิตหน้าที่ของคุณเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำให้ตัวคุณเป็นอิสระ เป็นอิสระจากเจอรี่เข้าใจไหมนะคะซึ่งวิธีการเนี่ยมีแล้ว อันนี้ต้องการให้คุณดูว่าถ้าแมวอ่อนแอหนูจะร่าเริง แล้วหนูร่าเริงถึงขนาดครองโลกเลย นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคุณต่อจากนี้ไปเนี่ยนะคุณอย่าไป ชี้หน้าด่าคน คุณจะมีเมตตาโดยปริยายเลยถ้าคุณเข้าใจขันธ์ห้าเข้าใจทอมกับเจอรี่ในลักษณะที่ดิฉันสอนเข้าใจไหมเพราะว่า เบื้องหลังเปลือกตรงนี้ซึ่งเป็นเปลือก ข้างในของเขาที่กำลังคุมเกมอยู่คือเจอรี่ ใช่ไหมคือเจอรี่ที่กำลังคุมเกมอยู่ ขอแรงเด็กๆออกมาเอาหน่อยได้ไหมคะมาน้องหมู นะคะ